สุภชัย
ให้ผู้ใดจับฟ้องมาจับ
อุ๊ย
จับหน่อย มาจับเอาเลย
<laughs>
พระเอกเด่น
22โอ้ โอเค
จากพี่ชาวเอตีอุบลค่ะ 1,000 บาท
มา
เต้มาจับเต้
โอ้ย โอ้โห
น้องมะนาวได้จากพี่ชาวเอตีอุบลขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับโอเค นักดนตรีมานี่เลยครับ
เอาอันนี้ จากพี่กบเอบีวน500 บาท
อ่า
1,000นะคะ
ไอออฟไอออฟเบอร์ได้ไอออฟ
เรามาจับ
ขอให้เราได้อันนี้นะครับ
เอา
สามเลียหอนกูบนเนาะออเบส
โอ้ยโอ้ ป้านักดนตรี
แดนเซอร์พ่อออก
ออกมะนาวผู้เดียว
พี่กบค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็รางวัลสุดท้ายจาก
เอาเลยโอ้ย
2,000 บาท
เวฟเบอร์8ครับ เบอร์8เบอร์8แน่นอนแม่เอาดีๆแม่ เออ สองหลักด้วยนี่
อาจารย์นนท์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวว่า โอ้
ยินดีด้วยขอบคุณค่ะจากพี่กิ่ง
ขอบคุณครับบาส นั่งดนตรีได้เบิดเลย
ไม่ไปไม่ไป
เอา
เจอกันหน่อย
เอาคักบอบัดนี้ คักบอเอาได้ป่ะผมสองปืน เอาไปขายหนาหมอลำ
ไม่ มีอะไรบ้างในนั้นเป็นพันเป็นอะไรหรอ เธอที่ชื่นชอบเธอ
แม่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย โอ้ยมีเต้นด้วย ไม่ชอบสีเขียวอ่ะ ไม่ชอบสีเขียวไง
ไหน
แกะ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 เปิด
อ๋อ
โอ้ยอันนี้แกะของพี่แอนนะครับผมพี่ภพ
แม่อยากรู้ว่าอีหยัง
ปาดมานครับ
เสียงมันต้องเป็นยูในนั่นพานิน
นาฬิกาแน่ๆเลยอ่ะใช่ปะ
อาจจะเป็นแหวนเพชรก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวไปให้ไผผู้สาวมันกับบ่มี
อาจจะเป็นสร้อยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อุ้ย
แต่พอดีเดี๋ยวบอกว่าซื้อทองคำก็ได้แล้วนะ
อุ้ยเอาดีๆ
ฉีกเลย
หรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ยอีช็อก เฮ้ยอีช็อกทองคำคาซิโอ
เฮ้ยคาซิโอนาฬิกา
เปิดออก
โว้ย
นาฬิกาคาซิโอ เบิ่งไปเนี่ยเบิ่งไปเนี่ย17,000 3,900 บาท
เฮ้ย ปาด สวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ๆป้าๆทุกคนที่สนับสนุนนะคะวันนี้พวกเราอรดีแบนด์มาจับฉลากนะคะของขวัญปีใหม่ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร
แสดงฉลองจัดกิจกรรมกัน
กิจกรรมหลังจากที่พวกเราเหนื่อยกันมานานเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะที่ร้านเดี๋ยวเราส่งพิกัดไปให้นะคะส่งพิกัดให้รถตู้ร้านเดิมร้านเดิม ต้องปิดแล้วเนี่ย
มีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับผม เป็นได้ผ่อนคลาย
พี่บอยฝากบอกว่าวันที่ 5นะคะจะค่อยจะแจกขวัญถุงของพี่บอยนะแต่วันนี้
อ๋อ ขอบคุณครับ
โบนัสออกแล้ววันนี้ใครได้รางวัลพิเศษก็คือ โชคดี
อิลี เอียกอ่ะ
แม่แล้วเราแชร์แล้วเราแชร์เราเม่นความนี้เราแชร์ว่า
บอกไปหน่อยแม่ มักนอนดีไร
ไปหน่อยเลยจะเผาโฮม ยินดีกับทุกคนที่ได้ ชาพบหมานมากขอบคุณค่ะ
สุดๆเลยครับผมพี่ชาพบ
พี่ขอบคุณค่ะ เราเก็บอะไรให้เขาบ้าง
ก็ นะครับผม โอ้หน้าตาคนหมัน กะแท้อาจารย์ นี่บ่ได้ นี่บ่ได้ ไปกันครับผมไปกินข้าวกันต่อนะครับเนี่ย
มือนี่เป็นมือ เป็น เอามาโอเคขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ๆ <laughs> เยี่ยม ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ประมาณตรงไหนค่อยจะสว่างพี่